ค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็มาเก็บรีงอนนะคะทุกคน หลังจากฝนตก นะคะทุกคนค่ะ ไปเก็บเห็ดได้หนึ่งวันเนาะ ป้านุชก็อยากจะเก็บลิงอนนะคะทุกคนจ๋า เออ ก็จะมีคนเก็บไปมั่งแล้วก็มีเนาะเป็นหย่อมๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้มีทั่วไปเนาะ ก็เลือกเก็บเอานะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะลูกลิงงอน อืม มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคน แต่ก็เอาไปทำไวน์ได้นะคะทุกคนค่ะ อืมเหมือนบลูเบอร์รี่เนาะ มันก็จะมีเป็นเกาะๆนะคะทุกคนไม่ก็ไม่มีเยอะเนาะ พอป้านุชเขามีมีออเดอร์มาห้ากิโลไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าทุกคนค่ะ ป้านุชก็ ก็ต้องตักให้ลูกค้านะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะทุกคน ขายดีมากนะคะทุกคนเนี่ย แต่ส่วนตัวป้านุชแล้วป้านุชไม่ชอบกินนะคะ ป้านุชชอบกินบลูเบอร์รี่เนาะ ก็จะมีทั่วๆไปก็เลือกตักเอานะคะทุกคน ก็ไม่เยอะเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะดูนะคะ ก็มีลูกขาวมั่งลูกแดงมั่งเนาะก็เอาหมดเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องไปเลือกออกนะคะ เขาบอกว่าให้เอาไปแช่แข็งให้เขา เออ รุ่นแรกนู้นป้านุชก็เอาไปแช่แข็งนะคะทุกคน ก็เอาหมดเลยเนาะไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรมั่งนะคะ อย่างนี้ก็เอาหมดเลยเนาะ แต่ป้านุชก็ต้องเลือกเอาออกมั่งนะคะทุกคนที่มันเป็นลูกเน่าๆเนาะ เออ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาตักต่อนะคะทุกคนค่ะ แฟนก็มาช่วย ให้เดินป้านุชตักบลูเบอร์รี่ไปด้วยไง ตักบลูเบอร์รี่ด้วยตักลิงอนด้วยเนาะทุกคนค่ะ อ่าพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้วนะคะทุกคน ก็กลัวเหมือนกันเนาะฝนตกลงมาป้านุชก็ทำงานไม่ได้นะคะ ก็ต้องรีบกลับเพราะว่าป้านุชไม่ชอบเปียกฝนและทำงานมันเหนียวตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปเก็บต่อนะคะทุกคนค่ะ
เพื่อนๆจ๋า
ตามมาเลยนะคะทุกคน
ไปเก็บลิงอนกับบลูเบอรี่มา กลับมาแวะดูหน่อยเนาะ ว้าวว้าวว้าวอีกแล้วทุกคน เจอเห็ด เจอเห็ดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะทุกคนวัดแห่เต้เดะ คัด คัดขั้นตะแร คัดขั้นตะแรเลย ดูนะคะทุกคน ก็คือเห็ดค่ะ เห็ดเออเห็ดคันตะแรขาส้มนะคะทุกคนขา ดอกเขาก็จะใหญ่แล้วเนาะเพื่อนๆดูนะคะ ว้าวว้าวว้าวอีกแล้ว นี่นะคะทุกคน นี่นะคะใหญ่แล้วเนาะ เออ ใหญ่แล้ว เดี๋ยวป้านุชก็จะเก็บนะคะทุกคน เออนี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่ นี่ให้แฟนเก็บเลยนั้นเออ you can take อืม อะไรนี่ทำไมมันขึ้นเร็วจังทุกคนค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยขึ้นไวมากทุกคนเก็บได้แล้วอ่ะทุกคนค่ะ เออป้านุชก็คิดว่ามันยังไม่ขึ้นเนาะ เออก็จะได้เห็ดอันนี้ต่อจากอ่า เห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนค่ะ พอเห็ดผึ้งหวานหมดอันนี้ก็ต่อเลยเนาะนี่เห็ดผึ้งหวานก็ใกล้จะจบแล้วไง เกือบแล้วนะคะทุกคนกับเกือบหมดแล้วเนาะ อันนี้เห็ดอันนี้ก็ต่อนะคะทุกคนขา เดี๋ยวป้านุชก็จะเก็บต่อนะคะทุกคน วันนี้ก็ มามาวันนี้วันเดียว เออได้หลายอย่างเลยนะคะทุกคนค่ะ เออได้ ได้หลายอย่างเนาะหนึ่งสองสามสี่อย่างเลยเนาะ ได้เห็ดคอยวันได้เห็ดคันตะแร แล้วก็คันตะแรขาส้มสามแล้วสี่แล้วห้าและทุกคนขา อืม ไปต่อนะคะทุกคนไปหาต่อเนาะจ๋า
เพื่อน
ตอนนี้ป้านุก็ <coughs> มาที่รถแล้วนะคะทุกคน วันนี้เจออะไรป้านุก็เอาวันนั้นเนาะอืมฝนมันเลิกตกเมื่อวานไงป้านุก็เลยเข้ามาดู เออก็เจอ ก็ได้อ่า เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดเนาะลิงงอนได้สองกระแป๋งเนาะ แล้วก็บลูเบอรี่ได้กระแป๋งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ก็ตามด้วยเห็ด นี่นะคะทุกคน ได้มาประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคน อ่าคันตะแรเนาะเนี่ย เห็ดมันปูจ้ะทุกคนจ๋า อืมก็จะได้แค่นี้เนาะแล้วก็เห็ดคอยวันนะเห็ดผึ้งหวานเนาะ <coughs> วันนี้ได้อะไรก็เอาอันนั้นเนาะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวป้านุกก็จะเอาไปทำความสะอาดนะคะทุกคนค่ะ เอ่อยังไงป้านุกก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็ได้ลิงงอนนะคะทุกคนสองถังบลูเบอรี่หนึ่งถัง แล้วก็ตามด้วยเห็ดคอยวันหรือว่าผึ้งหวานตามด้วยคันตะแรนะคะทุกคนคันตะแรเลย อ่าหรือว่าเห็ดมันปูนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายเฮโด